เมื่อกี้ออเดอร์กี่ชุดนะแม่
23ชุดค่ะ
23ชุดวันนี้ปิดการขายเลยโอ้โหนี่
ใช่ค่ะ จ้ะหมดแล้วค่ะไม่มีแล้วค่ะ พรุ่งนี้เจอกันนะคะหมดทุกอย่าง
หมดทุกอย่างทุกสิ่งอ้าวเหลือแค่นี้ค่ะคุณผู้ชม นี่โอ้โห
จมแล้ว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel นะคะ <coughs> ก็วันนี้ตักอยู่กันที่ตลาดสุขุมาลนะคะเดี๋ยววันนี้ตักจะพามาชมร้านของแม่เจี๊ยบนะคุณผู้ชมซึ่งแม่เจี๊ยบเนี่ยเขาขาย เป็นพวกแบบผลไม้แบบแช่อิ่ม ก็ตอนนี้แบบว่า <laughs> มีแต่คนหาพิกัดเนาะเดี๋ยววันนี้ตักมาชี้พิกัดนะคะว่าแม่เจี๊ยบเนี่ยเขาขายอยู่แบบ อยู่โซนไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ย เป็นบริเวณตลาดแบบ เขามีหลากหลายอย่างเลยนะคุณผู้ชมก็ตลาดเนี้ยไม่ได้มาแบบอุ๊ยนานแล้วค่ะเพราะว่าแบบเป็นช่วงเช้าเนาะไปเดี๋ยวตาพาไปชมบรรยากาศกันดีกว่านะคะ นะ อยู่ตรง ซอยตรงฝั่ง ตรงข้ามกับ ไปรษณีย์นะคะ อยู่ซอยสุขุมาลซอย3นะคะเนี่ยค่ะคุณป้าเขาจะอยู่ในซอยนี้นะคะก็วันนี้ตักมาตลาดแบบวันพฤหัสเนาะ เนี่ยค่ะ ไปในซอยนี้นะคะ นี่นะคะ นี่เขาจะอยู่ซอยนี้แล้วก็ป้าเจี๊ยบเนี่ยเขาจะอยู่ตรง หน้าร้านต้มเลือดหมูนะเนี่ยค่ะ อยู่ข้างหน้านี้เลย นี่ค่ะ นี่ป้าเจี๊ยบเขาก็จะอยู่แบบ หน้าร้านนะคะนี่จะพิกัดก็คือจะอยู่ตรงนี้เลยนะคะหาไม่ยากนะ
ป้าคะรับอะไรคะ
น่ากินมากค่ะ ก็จะมีแบบหลากหลายเลยนะคะนี่ signature หน้านี้ก็จะเป็นกระท้อนนะคุณผู้ชม
ป้าอะไรคะเราขายกี่ชุดเลย ป้ากี่ชุดคะ กระท้อน ชุดเท่าไหร่60 บาทค่ะป้า2 ลูกค่ะอร่อยค่ะป้าปีนึงได้กินครั้งเดียวค่ะ เครื่องค่ะ
อันนี้เป็นแม่เจี๊ยบแม่เจี๊ยบสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนี่
สวัสดีค่ะ
ก็มาวันนี้มาชี้พิกัดแม่ FC แบบอาจจะไม่รู้ใช่ไหมคะเพราะว่าแม่เนี่ยอยู่ในซอยเขาเรียกว่าสุขุมาลซอย3เนาะแม่เนาะ
ตามหา ใช่ค่ะ ใช่
ก็คือจะเข้ามาตรงฝั่งตรงข้ามกับซอยไปรษณีย์นะคุณผู้ชมแล้วตรงนี้แม่เริ่มขายกี่โมงถึงกี่โมงคะเนี่ย
ตั้งแต่2 โมงเช้าค่ะถึง3 โมงเย็น
3 โมงเช้า2 โมงเช้าเนาะ
2 โมงเช้าค่ะถึง3 โมงเย็นค่ะ
อยู่ทุกวันไหนนะแม่
ตอนนี้จะเริ่มขายวันจันทร์วันพฤหัสแล้วก็วันศุกร์ค่ะถ้าวันอาทิตย์จะอยู่ตอนเช้าตรงนู้นนะคะ
วันอาทิตย์ตอนเช้าจะอยู่ตรง
ตรงพระโสขายผลไม้ค่ะ
ข้างนอกไหมแม่หรือข้างใน
ใช่ข้างนอกค่ะตรงซอยนู้นค่ะ
อ๋อเส้นข้างนอกเลยคุณผู้ชม
ซอยตลาดเช้าค่ะซอยตลาดเช้า
อืม
แม่จะอยู่ตลาดเช้าค่ะ
อืม
วันอาทิตย์
หน้ากระท้อนนี่จะมีถึงช่วงไหนคะแม่ประมาณเดือนไหน
ก็น่าจะเป็นเดือนหน้าก็จะหมดแล้วค่ะ
อ๋อเดือนหน้าก็จะหมดแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะเดือนหน้าก็จะหมดแล้วค่ะก็จะเป็นสละต่อนะคะสละสุมาลีค่ะแม่จะทำส
อืม อ๋อ
ละใหม่
ค่ะเป็นสละต่อแม่เลือกได้เลยนะจ๊ะแม่เลือกได้เลยค่ะ
ค่ะ เลือกได้เลยนะคะ มุซาค่ะอร่อยค่ะชิมได้นะคะ
ชิมได้ด้วยนะคุณผู้ชม
ไม่อร่อยไม่ต้องซื้อค่ะ ได้ค่ะคุณยายไม่เอากระท้อนทรงเครื่องหรอคะ
ชิมได้เลยนะคะ
อันนี้แช่อิ่มค่ะ แช่อิ่มกับทรงเครื่องค่ะแต่ตัวนี้ไม่มีเม็ดค่ะ
แค่อิ่มทรงเครื่องแม่อร่อยไม่เปรี้ยว
ค่ะ
นะคะ
ค่ะเปรี้ยวๆหวานๆค่ะถ้าตัวนั้นจะทรงเครื่องค่ะ
ชิมได้เลย
จะขายทุกอย่างเลย ค่ะ อันนี้ก็อร่อยนะคะคุณยายชิมไหมคะหนูให้ชิม
ชิมได้เลยนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะชิมได้ตัวนี้จะไม่ฝาดนะคะ อ่ะพี่ลองทานดูไม่ลองนิดนึงป้าลองทานดู
บริการสุดยอดค่ะคุณผู้ชม
จ้ะ อร่อย ตัวนี้จะทำปีละครั้งนะคะปีหนึ่งได้ขายครั้งหนึ่งนะคะแต่ว่าของดองมีตลอดค่ะ
ปีละครั้งนะคุณผู้ชม
ใช่ปีละครั้งค่ะตัวนี้ถ้าไม่สดหนูก็จะไม่ได้ทำค่ะ 2 ลูก60 บาทค่ะ1 ชุด
ขายถูกมากเลยค่ะ
จ้ากระท้อนแพงนะคะตอนนี้โลละ60 บาท
ใช่
ค่ะแยกน้ำนะคะคุณป้ากินเผ็ดไหมคะ ป้ากินเผ็ดไหมคะ
เนี่ยอันนี้ก็จะขาย2 ลูก60บาทเนาะแม่
ใช่ค่ะ2 ลูก 60 บาทค่ะ
ค่ะ
ราคากระท้อนโลละ60แล้วนะคะ
ขายถูกมากเลยคุณผู้ชม นี่
ลูกค้าสั่งนะคะเข้ากรุงเทพไปนั้น
อันนี้เป็นออเดอร์จากกรุงเทพนะคุณผู้ชม
ใช่ออเดอร์จากกรุงเทพค่ะ เมื่อกี้เยอะคนเยอะมากแม่มาทำมา3 กะละมัง 60 โลค่ะ
ค่ะ โอ้ แม่นี้เข้าร่วมกี่ปีแล้วคะเนี่ยตั้งแต่
แม่ขายมาประมาณโอ้โห20 ปีได้แล้วนะแต่ว่าแม่ขายอยู่ตามโรงพยาบาลสระบุรีค่ะ
โอ้ อ๋อ
แม่อยู่ในโรงพยาบาลสระบุรีตอนนี้พ่อเสีย5
ค่ะ
ปีแล้วค่ะก็เลยมาขายตลาดใน
อืม
ทำมา20 ปีแล้วค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น
น้ำปลาหวานค่ะ
น้ำปลาหวานกับกะปิ
กะปิอันนี้กะปิค่ะ
เป็นกะปินะคุณผู้ชมนะ
อันนี้เครื่อง
รับประกันเลยโคตรเครื่องแล้วให้เยอะแบบนี้นะคะ แม่สั่งได้เลยนะแม่สั่งได้เลยจ้า
ค่ะน้องนั่นเสร็จแล้วค่ะ6
สั่งได้เลยนะคะ
ชุดค่ะ6 ชุดเรียบร้อยนะคะพร้อมกระท้อน1 ถุงค่ะ
ออเดอร์มาแบบรัวๆเลยนะคุณผู้ชม
ค่ะ เรียกไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
แม่แล้วอย่างนี้เก็บได้ประมาณกี่วัน
ตัวนี้ถ้าวางไว้ข้างนอกได้ประมาณ3 วันค่ะถ้าใส่ตู้เย็นได้เป็นเดือนค่ะ
โอ้ได้เป็นเดือน
ค่ะเพราะกระท้อนเราจะทำแช่อิ่มนะคะสดแต่ทำแช่อิ่มไว้ค่ะ
ค่ะ
ไม่สามารถที่จะเสีย ซื้อมาแล้วก็ใส่ตู้เย็นละ
ใส่ตู้เย็นเลยใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ เก็บไว้ได้ค่ะ
อันนี้ก็จะมีถั่วคั่วมีมะพร้าวคั่วนะคะพริกป่นแล้วก็กุ้ง
มะพร้าวคั่วค่ะแล้วก็ ชุดละ 60 บาทค่ะ
ขายดีเลยคุณผู้ชมก็
วันนี้พฤหัสกับวันอาทิตย์
จะเป็นแบบว่าสไตล์แบบว่าขายแบบเรื่อยๆนะคะ
ใช่วันอาทิตย์ตอนนี้หนูมีวันจันทร์ถึงวันศุกร์ด้วยค่ะของขึ้นพรุ่งนี้มีอีกวันหนึ่งค่ะ
อ๋อ หนูถ่ายลง YouTube ค่ะ
ก็สั่งมา
จ้า
แม่
ไม่เผื่อเขาไปแยกไงพี่เผื่อเขาไปให้ลูกค้าใช่เขาก็ไปแจกกันค่ะ
เขาต้องแยกอย่างนี้อยู่แล้ว นี่ก็ซื้อไปเสียคนกัน
จ้า
อันนี้เขาสั่งมาโดยเฉพาะอย่างเงี้ย
65
สองกล้องอันนี้ 6 ชุดนะ
6 ถุงใช่6ถุง6 ถุง
อันนี้6 อ๋อ
118 360เป็น410 บาท
อันนี้มัน6
6 ชุดค่ะ
อันนี้ออเดอร์นะคะคุณผู้ชม
36 กับ50 410 บาท
410 บาทใช่ไหมพี่สาว
อันนี้มาจากจังหวัดไหนกันนะคะ
มาจากตลาดก็สั่งไปกรุงเทพไง
อ๋อสั่งไปกรุงเทพอันนี้เคยทานหรือยังคะพี่
สั่งไปกรุงเทพ 400
น้องก็เคยทานแต่ว่าพี่ไม่เคยทานแต่เขาบอกอร่อย
อ๋อ
อร่อยใช้ได้
ขอ10 บาทนะคะพี่มีเศษ 10 บาทไหมคะหนูลดให้ก็ได้พี่ไม่ต้องเลยค่ะไม่ต้อง
จัดไป 6 ชุดนะคุณผู้ชม
เขา
ขอบคุณพี่เอากี่ชุด
เป็นคนสั่งให้มาซื้อเลยโดยเฉพาะเอาร้านนี้โดยเฉพาะ
ค่ะ
เอาร้านนี้โดยเฉพาะเลยนะคะส่งตรงไปกรุงเทพ
เอาเลยมาช่วยพี่เขาขายของ
กินเผ็ดไหมคะลูก
ขายดีคุณผู้ชม
เหรอก็หนูกลัวไม่พอ
ค่ะ
ไว้แล้วไปแล้วน่ะ
หนูเกมทำให้ค่ะ
หนูกลัวไม่ได้ของไงดูกระดาษ
ไปถ่ายทำที่บ้านได้นะลูกไม่ต้องกลัวนะคะยายทำได้
ไม่เอา
ค่ะ
อร่อยด้วย
ไม่ใส่อะไรบอกได้เลยค่ะ
สะอาดด้วยอร่อยด้วย
ไปดูบ้านหนูได้นะคะทำสะอาดไม่ต้องกลัวค่ะทำเอง กินเผ็ดไหมคะ
แม่แล้วอย่างนี้ มีออนไลน์อะไรไหม
มีค่ะถ้าลูกสาวป้าทำไม่เป็นนะคะลูกป้าทำไม่เป็น
แต่ว่าโทรมาสอบถามเบอร์อะไรอย่างเงี้ยสั่งได้
ได้สอบถามได้ทำได้ค่ะทำได้
ของใคร
ของพี่
กำลัง
จะน้อง ขอบคุณค่ะ
ซึ่งบอกว่าเดินเข้ามาคนเต้น
เต็มค่ะเยอะคนเยอะ
ก็เลยเดินสั่งไว้แล้วก็
พี่ก็กลัวไม่ได้บอกได้ค่ะจะเก็บไว้ให้ไม่ต้องกลัวถ้ารับเราออเดอร์เราก็ต้องให้ลูกค้าค่ะ
นี่ อันนี้เหลือแค่นี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะลูกเหลือแค่นี้ค่ะพรุ่งนี้จะมี40 โลนะคะถ้าจะออกมาได้นะคะกระท้อนเหลืออีก40 โลค่ะ
พรุ่งนี้มีอีก40 โล
ใช่วันนี้60 โลค่ะพรุ่งนี้ป้าจะทำอีก40 โล
แม่เราอยู่ลงนี่
ลงน้องจะขายแค่ตัวนั้นอย่างเดียวค่ะ
ขาย จะเป็นแค่พวกแช่อิ่ม
แค่ตัวนั้นใช่อิ่มแค่อย่างเดียวค่ะตัวนี้จะไม่มีนะคะเพราะน้องเขาทำไม่เป็น
ตรงนู้นจะขายตั้งแต่วันไหน
ตั้งแต่วันอังคารพุธแล้วก็เสาร์ แล้วก็ศุกร์ค่ะ
อังคารพุธเสาร์ศุกร์
แล้วก็ศุกร์แล้วก็ขาดวันพฤหัสกับอาทิตย์ค่ะอันนั้นนะคะของแช่เชื่อมค่ะเจ้าค่ะ
อันนั้นจะเป็นลูกสาวเหรอคะ
ใช่ลูกสาวน้องอ้วนๆน่ะลูกสาวค่ะน้อง
อ๋อ ตลาดลงนะคะ
ได้วางได้ค่ะได้ค่ะได้
อืม
ถ้าตัวนี้จะมีขายแค่4 วันค่ะตอนนี้จะเพิ่มมาอีก2 วันนะคะ
อืม
กระท้อนนี่จะมีพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งค่ะแล้วก็วันจันทร์อีกวันหนึ่งนะคะแล้วก็วันอาทิตย์แค่นั้นเอง
พรุ่งนี้วัน ค่ะ สวัสดีจ้ะแม่สั่งได้เลยจ้ะแม่
สั่งได้เลยนะคะ กี่ทุกคะ50 บาทค่ะ พี่เอากี่ชุดคะ
อันนี้เขาเรียกอะไรนะคะ
มะกอกค่ะลูกมะกอกทรงเครื่องค่ะ
มะกอกทรงเครื่อง
อร่อยนะคะตัวนี้อร่อย
อันนี้ก็คือแม่จะขายแบบชุด 50 แล้วก็สามารถแบบรวมกันได้ด้วยนะคุณผู้ชมเนี่ยรวมกันได้เลย
ใช่ค่ะปกติ ได้ค่ะได้ อันนี้รวมได้ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นแช่อิ่มปกติค่ะ
มีพริกเกลือให้ด้วย
ใช่ค่ะขอบคุณค่ะ ตัวนี้จะมีทุกวันเลยนะคะตัวนี้จะขายทั้ง 7 วันแต่ว่าอยู่ที่ตลาดใน2
ค่ะ
วันค่ะวันพฤหัสกับอาทิตย์
ค่ะ อ๋อตัวนี้มีแค่2 วัน
ที่เหลืออยู่ที่ลงหมดเลยค่ะชุดนี้นะคะแต่ถ้าเป็นกระท้อนเนี่ยจะ4
ค่ะ
วันค่ะ
กระท้อน4วัน
ใช่ค่ะอาทิตย์พฤหัสศุกร์จันทร์ค่ะแค่นั้นเองค่ะกระท้อนตัวใหม่นะคะมีแค่4
อืม
วันค่ะป้าขายคนเดียว4 วันค่ะ
โอเค นี่ แม่หนูขอเบอร์ให้ FC หน่อยค่ะเผื่อแบบ
ได้ค่ะเบอร์แม่ใช่ไหมคะ064ค่ะ
064ค่ะ
4511ค่ะ671ค่ะ
4511671 ค่ะคุณผู้ชมก็โทรมาสอบถามพิกัดได้ว่าแม่ขายไหมขายตรงไหนอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ส่วนใครที่อยากแบบกินต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยก็ลองสอบถามแม่ดูเผื่อแม่ส่งอะไรเงี้ยแม่ก็ถ้าว่างแม่ก็ส่งมีลูกส่งลูกสาวส่งอยู่แล้วแหละเนาะแม่เนาะ
ค่ะ ได้ค่ะค่ะ จะอยู่ตรงไหน ค่ะ ค่ะ จ้าส่งค่ะส่งถ้ามีลูกสาวทำได้อยู่ค่ะ
ค่ะโอเค
กินคำนวณวุฒิค่ะ ครับไม่เป็นไรครับกี่ชุดอ้าว แต่พี่เนี่ยมา <laughs> กินอะไรแต่พี่ ไม่เผ็ดนะคะพี่
ค่ะไม่ต้องใส่
ไม่ใส่พริกป่นนะคะ
ค่ะเดี๋ยวไปใส่ที่บ้านเลย
จ้ะ
แม่กระท้อนนี่จากที่ไหนอะคะแม่
ปลาจินค่ะ ถ้ามีลพบุรีก็ลพบุรีนะคะมี2 ที่ค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
แม่จะใช้ลพบุรี
ลพบุรีออก
อ๋
กับรถปลาจินค่ะ
แล้วลพบุรีอ่ะ
ออ๋อ
ยังไม่ได้ไปเหรอ
ตอนนี้ยังปลาจินอยู่ยังไม่ได้ลพบุรีลพบุรียังแพงอยู่ค่ะป้าโลละ 80
อืม
เห็นเขาจัดงานกระท้อนแล้วนะ
ปลาจิน60 บาทใช่งานกระท้อนเริ่มเมื่อวานนี้แล้วค่ะ ลูกค้าไปกินบอกว่าน้ำจิ้มไม่เหมือนกันนะคะกับหนูเนี่ยของหนูเป็นสูตรโบราณ
ค่ะ
จิ้มอร่อยใช่ไหม
แท้ๆใช่ ของหนูเป็นสูตรโบราณแท้ๆค่ะ ของเขาทำน้ำจิ้มวัยรุ่นไงพี่พริกเกลือกะปิอะไรเงี้ยราดหน่อยๆแต่ของหนูมันเป็น
แม่เมื่อกี้ออเดอร์กี่ชุดนะแม่
23 ชุดค่ะ
23ชุดวันนี้ปิดการขายเลยโอ้โหนี่
ใช่ค่ะ จ้ะหมดแล้วค่ะไม่มีแล้วค่ะ พรุ่งนี้เจอกันนะคะหมดทุกอย่าง
หมดทุกอย่างทุกสิ่งอ้าวเหลือแค่นี้ค่ะคุณผู้ชม
หมดแล้วนะคะ
ค่ะ
พรุ่งนี้เจอใหม่ค่ะ40โลนะคะพรุ่งนี้มาค่ะ
วันนี้กิโลนะคะแม่
60โลค่ะ
60โลค่ะปิดการขายยังไม่ถึงเที่ยงค่ะคุณผู้ชมโอ้โห เดี๋ยวลูกค้ามาเอาอีก1ชั่วโมงนะคะ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวป้าเติมเครื่องก่อนให้ลูกค้าก่อน
นี่มันไก่ต้มไว้ยาวมาอยู่ไง ก็เลยเดินมาดู
นี่โอ้โห เครื่องค่ะ
หมดแล้วนะไม่มีแล้วลูกค้าออเดอร์มา23ชุด ไม่รู้จะพอป่ะไม่รู้จัดไปเท่าไหร่ก็ให้น้องเข้าไปให้หมด นี่มะพร้าวคั่วนะคะใหม่ๆค่ะ
นี่มะพร้าวคั่ว
ถั่วคั่วค่ะอันนี้
นี่ถั่วคั่วค่ะ
เริ่มแล้วตอนนี้ เริ่มจัดก่อน
20ชุดนะคุณผู้ชม
น่าจะได้20ชุดตลก
ค่ะ
23ลูกเขาสั่งมา23ชุดค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวขึ้นก่อนได้เท่าไหร่ก็ให้น้องเข้าไป 1ชุด เดี๋ยวนะลูก <laughs> จมแล้ว
แต่ที่จริงขายถึงบ่าย 3เหรอแม่
บ่าย 3ค่ะลูก
ไม่ถึงนะคุณผู้ชมแล้วพรุ่งนี้ยิ่งมี 40ชุดนี่ยิ่งไม่ถึง
ไม่ถึงนะคะ พรุ่งนี้มีแค่ 40โลค่ะพรุ่งนี้ออกมาได้นะคะตำรับจะไม่ได้ขายนะคะแต่ว่ากระท้อนมันมีค่ะก็เลยจะออกค่ะ
ค่ะ ก็เลยออกมา
กระท้อนมันใหม่รีบขายก่อนค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวกลับบ้านเข้าไปทำค่ะยังไม่ได้ปอกเลยนะคะ
อืม
ยังเป็นสดอยู่เลย ของดองยังเหลือนะคะพวกทรงเครื่องยังเหลือค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าเจี๊ยบมาถ่ายอีกรอบเหรอ
แม่ฝาก FC ให้มาซื้อหน่อยนี่แม่ชวนเชิญชวนหน่อย
ได้ค่ะมาเลยนะคะพรุ่งนี้นะคะวันศุกร์นะคะมีเปิดขายประมาณ2
ค่ะ
โมงเช้าค่ะมาถึงตรงนี้เต็มที่บ่าย
ค่ะ
3นะคะป้ากลับบ้าน
ค่ะวันอะไรบ้างแม่เน้นๆเลย
อะไรคะ
วันพฤหัส
วันพฤหัสค่ะวันศุกร์วันจันทร์วันอาทิตย์ค่ะขาย
ค่ะ
3-4 วันนะคะตอนนี้กระท้อนใหม่ออกค่ะเขาขาย 4 วันนะคะที่แรกขายแค่2
ค่ะ ค่ะ
วันค่ะ
โอเคนี่นะคะแม่สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะเฮงๆปังๆค่ะ
ค่ะขอบคุณทุกคนนะคะค่ะขอบ FC ทุกคนนะคะ
ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมก็ และนี่เป็นหนึ่งร้านเด็ดนะคะสระบุรีค่ะคุณผู้ชมสระบุรีนี่มีของกินแบบอร่อยอร่อยเนี่ยเยอะเลยนะคะรวมถึงร้านของแม่เจี๊ยบด้วยนะคะก็ตักทานประจำเลยเพราะว่าแม่เขาจะเข็นแบบว่าผ่านตลาดตักไงก็เลยชิม แล้วแบบอร่อยจริงค่ะคุณผู้ชมก็มาอุดหนุนกันได้เลยนะคะแม่เขาจะขายตรงเนี้ย เนี่ย หน้าร้านข้าวมันไก่กับต้มเลือดหมูนะคะ ประมาณ8 โมงเช้าจนถึงบ่าย 3 โมงนะคะมาก่อนคุณผู้ชมหมดมาจริงๆนะ ก็ขอบคุณทุกการรับชมที่ติดตามนะคุณผู้ชมไปพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ